สวัสดีครับผมน้องโตโต้ครับ หายแล้วนะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ มากินข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> หาน้ำมันด้วย <laughs> เพิ่นมักน้ำ มีน้ำแล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่ แซ่บบ่ แซ่บครับ วันนี้วันอะไรใส่ชุดขาว วันนี้วันพระค่ะ มื้อนี้วันพระจ้า ใส่ชุดขาว นั่งสวดมนต์ ไม่อิ่มเอาอีก มีอีก แม่ซื้อมาสองชุด
สวดมื้อเช้า
<laughs> ทำไมสวดนานเหรอ นานไหม นาน
เป็นสมุดเลย
เหรอ อ๋อ ครูให้ดูสมุดด้วยเหรอลูก สวดตามใช่ไหม อ๋อ
เยอะมาก
ก็อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งลูก ไม่เป็นไร ทุกโรงเรียนต้องทำแบบนี้เดี๋ยวนี้ แม่ก็เห็นทุกโรงเรียนก็ใส่ชุดขาวอะ ใช่ไหมล่ะ
ทุกวันจันทร์ก็สวดมนต์เหมือนกัน
อ๋อ จันทร์ แล้วนั่งสวดตรงไหน ใต้ถุนหรือว่าบนอาคารลูก
ตรงใต้โดม
ใต้โดม
ใต้ถุนอาคารหนึ่งเอาไว้สำหรับ ป.1 ป.2
นั่งเป็นชั้นๆ ใช่ไหม นั่งเป็นห้องใช่ไหม อร่อย กินเยอะๆ เลย มีอีกไม้หนึ่ง แต่ยาไม่ต้องกิน เดี๋ยวกลับมาค่อยกิน เดี๋ยวมันจะง่วง กินแล้วเดี๋ยวไปหลับที่โรงเรียน กินแล้วมันทำให้หลับ ยาแก้แพ้ ยาทิฟฟี่
ข้าวเหลือเยอะ หมูเหลือน้อย
<laughs> ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ถ้ากินข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ตอนเช้า เหนียวห่อหนึ่ง หมูไม้หนึ่ง บางทีก็ไม้ครึ่ง มีดอกไม้ให้ชมด้วย ในหน้าบ้านเราค่ะ หน้าบ้าน อิ่มไหมล่ะลูก อิ่มไหม กินให้อิ่มแล้วก็เดี๋ยวได้ทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เตอไปเรียน
ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ